การขับรถ เรื่อง การใช้ก๊าซ CNG หรือ LPG EP 420 ตอนที่ 372 เจ้าของรถที่ใช้ก๊าซ CNG เป็นเชื้อเพลิงต้องตรวจและทดสอบเครื่องอุปกรณ์และส่วนควบทุกปี ยกเว้นเฉพาะการติดตั้งก๊าซ CNG จากโรงงานที่เป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์ ให้ตรวจและทดสอบหลังการจดทะเบียนครั้งแรกมาแล้ว 3 ปี และครั้งต่อไปต้องตรวจทุกปี สำหรับรถที่ใช้ก๊าซ LPG เป็นเชื้อเพลิงให้ตรวจและทดสอบเครื่องอุปกรณ์และส่วนควบทุก 5 ปี นับแต่วันแจ้งการใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง ทั้งนี้เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เจ้าของรถจะต้องนำรถเข้ารับการตรวจสภาพ และแจ้งแก้ไขชนิดเชื้อเพลิงในคู่มือจดทะเบียนรถให้ถูกต้องภายใน 15 วัน หลังจากที่ได้ทำการติดตั้ง ณ กรมขนส่งทางบก หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับหลักฐานที่ต้องใช้ประกอบการนำรถเข้าตรวจรับสภาพ ได้แก่ สมุดคู่มือจดทะเบียนรถ ใบรับรองการติดตั้ง ใบรับรองการตรวจและทดสอบ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของรถ